สวัสดีครับผมพบกับอ้ายสมพงษ์ คนโก้อีกเช่นเคยครับผมตลาดน้ำพันท้ายนรสิงห์ครับผมเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ บรรยากาศหน้าร้านจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม กำลังทำขนมอยู่ครับ เอาวางเลยวางวาง บรรยากาศที่อยู่ประมาณนี้นะครับผม คนกำลังแน่นครับ ช่วงเที่ยงบ่ายๆครับผม ขนมหน้าร้าน หายแวบไปกับตานะครับทำไม่ทันเลยครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับผมหน้าร้านเรานะครับ บรรยากาศการขายของของอ้ายสมพงษ์ คนโก้มาให้เบิ้งครับ มาฝากพี่ฝากน้องว่าเป็น ได้ไหน บรรยากาศจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ขอตัวทำขนมแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวออกไป หน้ากล้องนะฮะขอทำขนมแป๊บหนึ่ง ช่วงเที่ยงบ่ายๆก็คนจะเดินแน่นครับผม บรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะครับผม ตลาดน้ำพันท้ายนรสิงห์ครับพบกันได้นะครับผม ใครอยู่ใกล้แวะมาอุดหนุนได้นะครับทักทายแวะอุดหนุนได้นะครับผม ขอตัวทำขนมแป๊บหนึ่งครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม หน้าร้านขนมก็หายเกลี้ยงไปกับตา ทำไม่ทันครับผมตอนนี้ มาแวบเดียวหายแวบเลยครับไม่เหลืออะไรเลย ไม่ใช่ทำไม่ทันนานเผื่อจะได้แต่ละเตาครับผม เผื่อจะได้แต่ละเตาต้องใช้เวลา ครับ หน้าร้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมวางขนมอยู่ จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ช่วงบ่ายๆก็คนจะเดินแน่นอย่างนี้ครับตอนนี้ยังทำขนมยังไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ ว่าทำกองไว้ ทำกองเวลาเราทำกองไว้เยอะๆมา แป๊บเดียวครับผม แป๊บเดียวหายเกลี้ยงไปกับตา บรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะครับผม ถามได้นะครับซอฟปิ้งหอมนุ่มครับ3 ชิ้น 3 ชิ้นลด10 บาทนะครับ3 ชิ้นลด10 บาท3 ชิ้น 50ครับผมถามได้ครับ บรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะครับผม มีหลายไส้อยู่นะครับ มีครับแต่ยังไม่ขึ้น รอได้ไหมหรือว่าสั่งไว้ เอากี่ตัวครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทำไปให้เลยเดินเล่นรอ 40 บาทครับ ถามได้นะครับ บรรยากาศหน้าร้านเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ไม่หวานนะครับหอมนุ่มครับ
สามไซส์
สามไส้เลือกเลยครับ แดงถั่วแดงครับ อะไรอีกไส้หนึ่ง ม่วง 50 บาทครับ บรรยากาศหน้าร้านเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม คนกำลังเดินแน่นยังทำขนมยังไม่ทันครับผม
ทำอะไร
ถามได้นะครับ ได้ครับ
เอาไหม
อยู่ประมาณนี้นะครับผม
ตังจะเอาไหม
เอาไหมครับ แยกไหมครับหรือรวมครับ แยกเนาะ บรรยากาศหน้าร้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเป็นรวมหมดใช่ไหมครับ รวมหมดเป็นไอ อันนี้50 60 110บรรยากาศหน้าร้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เอาบรรยากาศหน้าร้านมาให้ดูนะครับ บรรยากาศหน้าร้านเราอยู่ประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะครับบรรยากาศครับ ครับ
เอาสตอง
นี่ บรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะครับทำขนม ไปเรื่อยๆทำไปขายไปครับผม ครับผม บรรยากาศอยู่ประมาณนี้
ตัว 20เหรอครับ
ครับผมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อยู่บนเตานะครับใกล้เสร็จแล้วนะ
อันนั้นมีไส้อะไรบ้างครับ
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ครับ ขายไปขายไปครับผมบรรยากาศหน้าร้าน
เอาถั่วแดงหนึ่ง
ถั่วแดงนี้ มีครับแต่ต้อง เตาต่อไปครับ
นานไหม
ก็5-6 นาที7 นาทีได้
อ๋อเดี๋ยวรอ
ครับผม
เอาจดให้ผมหน่อยครับ
ได้ครับผม แดง
ถั่วแดงสอง
แดงสอง
แดงสองหน้าไส้อะไร นี่จะไส้อะไรลูก
มะพร้าวน้ำหอมมีฝอยทองมีเม็ดมะม่วงมี
สตรอเบอรี่ไหม ชีสไหม
บรรยากาศหน้าร้านอยู่ประมาณนี้นะครับผม
อันนั้นมีอะไรสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ครับ